สวัสดีค่ะช่วงนี้ที่อิตาลีสตรอเบอรี่เยอะแล้วก็หวานอร่อยมากๆค่ะเพราะฉะนั้นนาพลาดไม่ได้นะคะที่จะนำมันมาทำเป็นชีสเค้กผงฟูผงฟูนะคะเบกกิ้งพาวเดอร์วานิลลา วันนี้าถึงวานิลาไข่แดงสามฟองน้ำตาลทั้งหมด80กรัมแบ่งใส่ไข่แดงกับไข่ขาวครึ่งอย่างละครึ่งนะคะสูตรมีอยู่ในรายละเลอียดคลิปนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากได้สูตรนะนมสดค่ะ น้ำมันถั่วลิสงใครจะใช้เป็นน้ำมันพืชอ,อื่นก็ได้ค่ะ น้ำมะนาวนิดหน่อยเพื่อช่วยให้ไข่ขาวตีขึ้นฟูดีประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ ตีไขคาวขึ้นฟูแล้วเช็คด,ดูว่าความแล้วมันไม่ไหลออกจากชามก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ Grow cooking love starts to glow, spicy, sweet, savory, true. Every moment shared with you. Judy, watch the magic grow. อวอมเตาอบก,ก่อน10นาทีที่อุณหภูมิ180องศาเซลเซียสไฟบนล่างนะคะจากนั้นก็นำเค้กเข้าอบประมาณ35นาทีค่ะ30-35นาทีค่ะขึ้นกับเตาอบอของแต่ละบ้านค่ะเดี๋ยวมาทำซอสสตรอเบอรี่กันผ่าครึ่ง ใส่น้ำตาลนะใส่น้ำตาลไปนิดเดียวนะคะประมาณเนี่ยช้อนโต๊ะช้อนโต๊ะกับครึ่งนึงเพราะว่าตรงนี้หวานอยู่แล้วแล้วก็เคี่ยวให้มันละลายเลยเค้กก็เค้กก็สุกแล้วฟูด,ดีมากเราจะปล่อยไว้ให้มันเย็นก่อน พอแล้วนะคะเละมันเละแล้วปิดไฟใครอยากได้ให้มันมีเนื้อสตรอเบอรี่อยู่ในซอสเนี่ยก็ปั่นไม่หมดนะคะอาจจะปั่นครึ่งหนึ่งแล้วก็เหลือให้ท่มเป็นเนื้อๆไว้ด้วยครึ่งหนึ่งไว้ใส่ทีหลังคะ่ะ แป้งข้าวโพดละลายน้ำนิดหน่อยนะคะเพื่อมันประมาณ2ช้อนชาค่ะที่ใช้ความข้นความหวานของซอสแล้วแต่ว่าใครชอบนะคะชอบเข้มข้นมากๆกก็ใส่ใส่แป้งข้าวโพดเพิ่มแล้วก็เคี่ยวไปให้มันงวดไปนิดนึงก็ได้ค่ะ ยิ่งยิ่งเขี่ยวไปนานๆเนี่ยสีมันจะยิ่งเข้มสวยนะคะและแล้วเราก็มาถึงขั้นตอนต่อไปนะคะกว่าจะได้กินชีสเค้กนี่ก็ยืนขาแข่งเหมือนกันนะวันนี้นะคะใสน่นาใส่ครีมชีสเนี่ยน้อยกว่าเอ่อวิปป้งครีมนะคะเพราะทุกครั้งเนี่ยนาะจะใช้ครีมชีสเยอะกว่า ิปปิ้งครีมแล้วก็บางครั้งนั่นจะใส่โยเกิร์ตเข้าไปด้วยค่ะโยเกิร์ตธรรมชาตินะคะ ลาหวานไวหรือว่าเลาหวานนะคะนิดหน่อยประมาณ1ช้อนโต๊ะไมโครเวฟบ20สิวิให้มันอุนอ่นๆเจลาตินแช่น้ำไว้ให้มันนิ่มแล้ว ละลายแล้วนะคะคนให้ละลาย หน้าอาจจะไม่เนียนนะคะไม่จำเป็นต้องเนียนค่ะเน้นความอร่อยได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นไห้ให้มันเซ็ตตัวแล้วพรุ่งนี้ก็จะนำซอสสตรอเบอรี่นะคะมาราบใครชอบทานเค้กนะคะชั้นพวกชีสเค้กอะไรแบบนี้ต้องลองนะคะมันอรยมาก ฐานใช้เป็นเค้กแบบนี้นะคะเป็นชิฟฟ่อนแบบนี้ค่ะมันจะอร่อยกว่าคือมันจะมีความนิ่มความละมุนมันเข้ากันนะคะอร่อยจริงค่ะลองนะคะต้องลองค่ะ